ตอนนี้มา เที่ยงครับ น่าจะไม่มีคนอยู่หรอก น่าจะไปกินข้าวกันหมด มาดูรถซูเปอร์เกรดหน่อยครับ เอาสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ มีคนอยู่ไหม เฮ้ยมอไซค์ก็อยู่นะ ไปกินข้าวหมดหรือเปล่าเนี่ย กันชน โอ้ยังไม่ใส่ หมวก น่าจะยังไม่มา แต่ รถอยู่นะนี่ มอไซค์อยู่เด้ มอไซค์อยู่ ไปกินข้าวหรือเปล่า ไปดูกันชนหน่อย โอ้ กันชนเหมือนจะเสร็จแล้ว ช่างต่อ โอ้ ป๊าด จิ้งจกร้อง นี่ โอ้แปะแบบนี้ ย้ำหมุด เออมันก็สวยไปอีกแบบนะ อืม อันนี้พื้นเลสใช่ไหม แต่ถ้าเราแบบเว้าใส่ตะแกรงมันก็จะสวยอีกแบบนะ เนี่ยเนาะ ทำช่องตะแกรง อืม เสร็จแล้วนะครับกันชนนะครับ เรียบร้อย ก็ ถือว่าโอเคอยู่ปิดเว้าตรงนี้นะครับ ตอนเว้ามันไม่สวย อันนี้น่าจะ ช่างต่อออกแบบเองหรือเปล่ามาไอ้ตรงเนี้ย จริงๆต้องย้ำไหม มันย้ำ ก็ดูแปลกไปอีกแบบนะครับ มันต้องตั้งกับรถแล้วก็จะดูว่าทรงมันได้หรือเปล่า วางแบบนี้ มันเว้าตรงมันก็โอเคอยู่นะดีกว่าเดิมอยู่ นี่หรือเปล่าขากระจก ไม่น่าใช่ อันนี้แน่ ใช่ไหม ไม่แน่ใจ อันนี้อะไร ดูลมใครเนี่ย เสร็จแล้วแต่ไม่มาเอานะ ดูลม ถ้าได้กันชนสามหกจะสวยเลยเนาะ ไฟสามหกอะไรเงี้ย สวยเลย แปลกไปอีกแบบเนาะ ใส่กันชนสามหกน่าจะสวยลงตัวเลยนะ ไปเรื่อยครับ <laughs> ไปเรื่อย ไปเรื่อย อ่ะ อันนี้ เก็บกลับบ้าน <laughs> เก็บกลับบ้านเลย นี่ ถ้าได้กันชนสามหกจะสวย นี่ไง ฟูโซ ใส่กันชนสามหก เรามาไม่ค่อยจะเอ๋กันเลยนะ รถช่างต้นหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้ยังเพ้นลายอ่ะ เอา สวยดีนะคันนี้ ปาดเบาะ เอาก็ ประมาณนี้ครับ อัปเดตให้ดูแล้วนะครับ ช่างน่าจะงานเยอะนะครับ เอ้า ผมไม่ได้สังเกตตรงนี้เลย เขาแปะนานแล้วเหรอ ไม่ได้ ลืมสังเกต หรือเพิ่งแปะ ฮะ แปะหรือเปล่า ผมลืมสังเกตนะ ใช่ไหม เพิ่งแปะหรือว่าแปะนานแล้ว ผมก็ เออ ไม่ได้สังเกตเท่าไหร่ ข้างประตู อืม อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ไปโคราชก่อน โอ้ อุตส่าห์เขียนไว้กลบหมดเลย ไป
ไปไหนอะ
ไปกินข้าว
เอ้า
บอกนู่นเลย
เร็วค่ะ ผู้โดยสารจะไปไหนคะ
พระเริ่มเยอะแล้ว อันนี้เป็น
โอ้โหเยอะตั้งนานแล้วนะนะ
อันนี้เป็นพระ
กรุ
หลวงปู่หัวนะครับ เนี่ย สมัยเด็กแกรักพวกผมมากเลยนะเนี่ย เพราะว่าพ่อขับรถให้แกให้ให้หลวงพ่อ นี่ หลวงพ่อวัดบ้านกวันนะครับ มีทั้งไอ้นี่จีวรก็อยู่ในนี้แหละนี่จีวรแก จีวรแล้วก็ แต่ไม่มีตัวแปดทิศ ถ้าแขวนในรถนี่อู้ดีมากเลย สมัยนั้น แบบ โอ้ คือถ้าใครมีเนี่ย รถคว่ำรถอะไรเนี่ยไม่ค่อยจะเป็นอะไรนะ คนจะปลอดภัย แต่ก็ แล้วแต่การ นับถือนะ แต่ผมนับถือแกนะครับนับถือหลวงพ่อมาก ไป คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เหมือนเห็นทีมงานวิ่งดินนะ สายแบกด้วย แต่ไม่รู้ขุดจากไหน เจอกันใหม่ครับ ขออนุญาตไปกินข้าวก่อน